โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ DIY ไฟ จากไฟที่ผสมสี เป็นแค่ดวงเดียวดวงเดียวดวงเดียว สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีขาวพวกเนี้ยผสมกันนะครับ จะเปลี่ยนตรงเนี้ยให้มันอยู่ในแค่หลอดเดียวตรงนี้นะครับ เนาะเราจะทำให้มันเป็นหลอดเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด WRGB นะครับ ก็เป็นของร้านมี LED นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปขอซื้อพี่เขาได้นะครับ ก็ผมจะซื้อแยกมานะครับ แยกเป็นPCB กับหลอด มันจะถูกกว่านะครับ แต่ว่าเราต้องมาบักกีเองนะครับ บักกีเข้าแผ่นเข้าเองนะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญแนะนำซื้อแบบ ร้านพี่เขามีแบบ ยังไงอะสำเร็จรูปครับ ต่อสายมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แค่ติดแล้วก็แปะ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  ตามรางนะก็เสร็จเลย แต่ถ้าซื้อแยกแบบเนี้ยมันถูกก็จริง แต่ว่ามันจะต้องเอามาบักกีเองนะครับ บักกีเนี่ย ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะครับ ต้อง ให้มันเข้ากับพอดีของเพจนะครับ ในแต่ละสาย ไม่งั้นหลอดมันจะไม่ออกนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะละเอียดตรงเนี้ย ตรงขาตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ตรงขาตรงเนี้ยต้องทำให้มันดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน จากไอ้ PVC หลอดเดียวนะครับ ให้มันเป็น แผ่นใหญ่แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเอาไอ้พวกนี้ออกก่อนนะ หลายคน บางท่านนะครับก็ใช้ น็อตยึดนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันเป็นกาวยึดก็ต้องตอกเอาออกนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงนะ ไขควงแบนนะ แล้วก็ ค้อนนะครับ ในการตอกไอ้พวกนี้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตอกออกก่อนนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ถอด เม็ดไฟออกเรียบร้อยนะครับนะเม็ดไฟที่ถอดได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เก็บไว้เอาเป็น ทำเป็น อะไรสำรองนะครับ เก็บไว้เป็นทำเป็นอะไรสำรองได้ นะครับ มันจะมีกาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราใช้เหมือนไอ้ที่ขุดตะไคร่อะที่ขุดตะไคร่ตู้ปลาของเรา อันนี้ผมซื้อจากร้าน20 บาทนะครับ มันมี ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนด้วยก็เลยซื้อมาใช้ได้คุ้มเลยนะ เป็นที่แบบ ลอกสีอะเนี่ย อุดสีตาม กระเบื้องอะไรพวกนี้ เอาเศษกาวออกนะพยายามเอาออกให้หมดนะ ทีนี้เราก็จะมาเรียงแผ่น PCB นะครับ ก็ผมจะใช้แค่6หลอดนะครับ6หลอด 6หลอด 6หลอดเท่ากับ ตัว3วัตต์1ดวงอ่ะประมาณ24ดวงนะครับ ก็ปริมาณเท่ากัน แต่ว่าให้ค่าสีที่ต้นไม้ต้องการอ่ะ ตัวนี้ให้ได้ดีกว่านะครับเพราะมันมีเม็ดสีแดงกับเม็ดสีแดงเยอะแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของไอ้ตัวเนี้ย เราจะไม่สามารถใส่สีแดงได้เยอะนะครับ สมมติไอ้ตัวเนี้ย6ดวง 6ดวงก็จะมีสีแดง6ดวง สีน้ำเงิน6ดวงสีขาว6ดวง สีเขียว6ดวงก็มันก็จะรวมออกมาเป็นสีขาวให้เรานะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราใส่6ดวง สีอื่น6 ดวงมันจะเรียงแล้วก็ยังไงมันจะเรียงแล้วไม่เป็นสีขาวนะครับมันจะออก สีแดงๆฟ้าๆอะไรไม่รู้มันจะไม่สวยนะครับตู้เราจะไม่สวย ไอ้พวกนี้มันจะใส่สีแดงเยอะไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นขนาด24นิ้วนะครับผมจะใช้ในตู้60นิ้ว ใช้24นิ้วเนี่ยประมาณ4โคมนะครับ4โคม เนาะ ก็จะได้24ดวงนะครับ ในตู้60นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ปักกี้นะครับ เอาก่อนปักกี้เราต้องมาเรียงก่อนนะครับว่า ฝั่งไหนบวกฝั่งไหนลบนะครับเราจะเรียงไปทางเดียวกันนะครับ เราจะไม่เรียงสลับบวกลบบวกลบนะครับไม่งั้นเดี๋ยววงจรมันจะไม่ได้นะ ผมก็จะไม่ลงลึกพวกวงจรนะผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรพวกนี้เยอะนะครับ วิธีของผมคือจะเรียง ให้มันตรงกลางครับให้มันครบ6ดวงนะครับ ให้ช่องไฟมันเท่ากันที่สุด ผมไม่ได้ใช้อะไรวัดนะ ก็กะเอานะครับ กี่ดวงละ3 4 5 6นะครับ ทำการเรียงเลยนะครับ พยายามทำให้ช่องไฟมันเท่ากันนะ วิธีการเรียงที่จะให้ช่องไฟเท่ากันครับคือเรา ต้องดูมุมข้าง2มุมนะครับเนี่ยมุมข้างมุมซ้ายมุมขวาเนี่ย ให้ตรงนี้มันเท่ากันก่อนนะครับ ถ้าตรงนี้เท่าตรงอื่นก็จะเท่ากันไปเลยนะ ให้ดูขนาดมัน เท่าๆกันทั้งสองข้างนะครับความห่าง ผมไม่ได้วัดนะครับก็ประมาณ1ข้อนิ้วผมอะ <laughs> ใช้1ข้อนิ้วผมอะ แล้วก็เรียง ไอ้พวกเนี้ยให้มันช่องไฟเท่าๆกันนะ ไม่ต้องเป๊ะอะไรมากนะครับ ให้มัน พอๆกันก็พอนะ โอเคเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้เราก็จะขยับ ดวงนี้นะครับ จะขึ้นหรือข้างล่างก็ได้แล้วแต่เรา หรือใครจะเรียงตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าขยับแบบนี้ มันให้แสงที่ดีกว่านะครับทั่วตู้กว่านะครับ ขยับขึ้นข้างบน ขยับลงข้างล่าง สลับไปเหมือนฟันปลานะครับ ก็จะได้ ไฟลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะเอากาว ผมใช้กาวนะครับหรือใครจะใช้น็อตก็ได้มันมีรูน็อตให้นะครับถ้าใครจะใช้น็อต ส่วนตัวผมสะดวกใช้กาวนะครับ กาวร้านมี LED ครับมีครบทุกอย่างครับในนั้นนะ ก็ไปหาซื้อเอาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาติดกาวกันนะครับส่วนเรื่องกาวนะครับผมจะใช้แบบ2แบบนะครับคือแบบกาวติดกับกาวซิลิโคนระบายความร้อนแบบไม่ใช่กาวนะครับเป็นซิลิโคนระบายความร้อนเฉยๆแล้วก็กาวซิลิโคนระบายความร้อนแบบชนิดกาวนะครับ ผมใช้2ตัวนี้ ก่อนอื่น ถ้าเป็น PVC แบบนี้นะครับ ก็ ผมจะใช้ทา4จุดนะครับตรงที่เป็นกาวเนี่ย4จุด แค่นี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้เนี่ย ขีดตรงกลางไว้ เนี่ยผมจะทำเนี่ยให้มันเหมือนเครื่องหมายหารนะครับเนี่ยจุดๆอันนี้ แล้วก็เอาไปติดนะครับ มันจะแน่นนะ แค่นี้เราก็รอประมาณ10นาที10นาทีกาวก็แห้งแล้วนะครับ พอกาวแห้งเราก็จะมา เริ่มทำไอ้ตัวนี้กันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะติดตรงนี้ให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะนานเนาะโอเคนะครับตอนนี้กาวผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย ติดแล้วดูด้วยนะครับว่า มันบวกอยู่ฝั่งเดียวกันหรือเปล่าบวกของผมเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายของผมนะครับ ขวาจะอยู่ ลบจะอยู่ฝั่งขวานะ ถ้าใครเรียงซ้ายขวายังไงก็ให้เรียงเหมือนกันนะครับ โอเคเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วทีหนึ่ง แล้วมัน เสียงไม่เข้านะครับผมพูดแล้วไม่ได้ยินเนาะ ก็จะมาบักกี้ใหม่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะใช้ตัว ปลั๊กแบบนี้นะครับ ผมใช้คู่กับผูกกันนะครับ เราจะใช้ตัวปลั๊กเนี่ย เอาไอ้ตัวเนี้ยเอาไอ้หัวแรงเนี่ยจิ้มเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นน้ำนะครับแล้วเราเอามาชุบๆนะ ชุบๆแบบเนี้ยแล้วก็ป้ายไปตรง เพจของขาแต่ละขานะครับ เนี่ยทำแบบเนี้ย แต่ตรงนี้ไม่ต้องทำนะครับทำแค่ตรงนี้นะครับเว้นตรงกลางไว้ตรงกลางเราจะไม่ยุ่งกับอะไรกับมันนะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ ต่อไป เราจะใช้ หลอดนะครับ เป็นหลอด ที่เราเตรียมไว้นะ เราให้แต้มซิลิโคนนะครับแค่ นิดเดียวนะครับ ซิลิโคนที่ผมแต้มเนี่ยเป็นซิลิโคนระบายความร้อนเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวที่เป็นกาวนะครับถ้าเป็นกาวเนี่ยถ้ามันผิดพลาดเนี่ยเราจะออกมาแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเนี้ย เราจะออกมาแก้ได้เวลาหลอดเสียเวลา เปลี่ยนหลอดอะไรพวกเนี้ยมันจะออกง่ายนะครับ ถ้าไอตัวเนี้ย คือต้องทุบหลอดออกเลยอ่ะมันเสียเลยอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับใช้ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ เราดู ขั้วนะครับมันจะมีขั้วบวกแล้วก็ลบในแต่ละขานะครับแล้วแต่ว่าใครได้ล็อตไหนว่าจะเป็นบวกหรือลบแล้วแต่นะครับ ส่วนเนี้ยมันเป็นบวกนะครับขาบวกอยู่ตรงนี้ นะอยู่ฝั่งนี้ขาบวก เราก็กลับนะครับ ให้ขาบวกอยู่กับฝั่งขวาบวกขาบวกนะครับ แล้วเราก็วางไว้เลยครับ จัดตำแหน่งให้พอดีนะครับ แล้วมันจะมายากตรงนี้นะครับที่เราจะปักกีนี่แหละ ให้เราเตรียมหัวแหลงกับตะกั่วนะครับทำให้ร้อนๆเลยนะครับ ป้ายตะกั่วไปตรงหัวเนี่ย แล้วก็เชื่อมนะครับ เนี่ยติดแล้ว ให้มันติดแนบสนิทกับเพจนะครับไม่งั้นไฟจะไม่ออกนะ พอ เราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะมาเช็คว่าที่เรา บักกีไปมันติดไหม โดยการจะใช้ อันนี้เป็นฐาน AA 2 ก้อนนะครับ ใช้แค่ 2 ก้อนนะครับ ให้เราจิ้มไปเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้ามันติดเนี่ยไฟจะออก ถ้าเราบักกีติดดีไฟจะออกนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้บักกีหรือบักกีไม่เรียบร้อยเนี่ย ถ้าจิ้มไปเนี่ยไฟมันจะไม่ออกนะครับเห็นไหม เนี่ยคือออกคือติดแล้ว แต่ถ้าตรงนี้จิ้มไปไม่ออก คือมันยังไม่ได้เชื่อมนะ หรือเชื่อมยังไม่สนิท ถ้าจิ้มไปปุ๊บ มันออกแบบเนี้ย โอเคแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำให้ครบ4ขานะครับ นี่นะครับ เขียวขาว แดงนะครับ น้ำเงินนะครับ ถ้าจิ้มไม่ออกเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ติดกับเพจนะครับ ให้เรา เช็คแบบเนี้ยไปทุกอันนะครับ ไม่งั้นเวลาเราไม่เช็คเนี่ยเราไปต่อ driver เนี่ย บางทีมันช็อตตุบ ดับเลยนะครับ คือเสียเลยไฟช็อตอะ โอเคนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับฐาน AA 2 ก้อนนะครับในการเช็คเนี่ยเราก็จะทำแบบเนี้ย ทุกอันนะครับทุกเพจ ทำทุกอย่างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ เราทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคหลังจากที่เราบักกี้เสร็จทุกอย่างหมดแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้เราจะมา ต่อ สายไฟกันนะครับ ให้เราเอาสายไฟเนี่ย ต่อ มาวัดแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นหรือเปล่านะ ให้เราเอาสายไฟนะครับ วัด ทาบนะครับระหว่าง G ลบกับ W บวกนะครับ เราจะได้ตัดพอดีพอดีนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดให้ได้เท่ากัน3เส้นนะครับ เราจะตัดให้เท่ากัน3เส้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัดเป็นชิ้นแบบนี้ ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาต่อสายกันนะครับ วิธีต่อสายเนี่ยให้เราเอาปลายสายที่เราปอกนะ เอาไปจิ้มในตัวฟลักน้ำยาประสานนะครับ แล้วก็ให้เรา ต่อสาย G ลบกับ W บวกนะครับ เข้าหากันนะครับ มันจะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วสายที่2เนี่ย ให้เราต่อ W ลบไปหา R บวกนะครับ W ลบ ต่อ W ลบไปหา R บวกนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมา เส้นที่3นะเส้นสุดท้ายของเรา เราจะต่อ R ลบไปหา B บวกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต่อแบบเนี้ย ไปทุกเส้นเลยนะครับ ส่วน G บวกกับ B ลบเนี่ย G บวกเนี่ยเราจะต่อ เนี่ย มันเป็น ตัวที่ต่อเข้ากับ driver นะครับ เนี่ย ให้เราต่อเข้ากับ driver G บวก driver แล้ว B ลบเนี่ยเราจะโยงไปหา G บวกอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะโยงแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ ไปถึง B ลบตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ เราจะเอา B ลบตรงนี้ต่อเข้าไปหา driver เส้นสีดำนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา เชื่อมเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะใช้สายไฟนะครับ วัดเหมือนเดิมครับ นี่ โยงเข้ามาหาอีกตัวหนึ่ง ให้เราค่อยๆวัดไปนะครับในขั้นตอนนี้ เพราะ ในแต่ละเพจมัน ยาวไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเรายาวเกินไปเดี๋ยวมันจะเกะกะนะ นี่ครับ อันหนึ่งยาวอันหนึ่งสั้นนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะ ต้องค่อยๆวัดไปเนาะ เรามาเชื่อมกันเลยนะครับ เชื่อมต่อตรงเนี้ยให้เอา B ลบไปหา G บวกนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูนะครับ ผมจะเจาะรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้หรือใครจะไม่เจาะรูเอาลงมาตรงนี้เลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้นะครับ จะเก็บ รูตรงเนี้ยให้มันชิดๆตรงตัว G แล้วก็ B ลบข้างหลังนะครับ เจาะ2รูนะครับ เจาะให้มันขนาดเท่าๆกับสายไฟตัวนี้นะครับ สายไฟ driver เองนะครับ นี่จะเป็น driver นะครับ อันนี้จะเป็น 18-24 ดวง 3 วัตต์นะครับ ก็ หาซื้อได้ ก็ร้านมี LED นะครับ มีครบทุกอย่างตั้งแต่ ตัว driver ตัวหม้อแปลงพัดลมนะครับ เนี่ยมันจะใช้2ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจาะรูก่อนนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา ต่อเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีสายสีแดงเนี่ย ต่อลงไปตรง G บวกนะครับ ตรงเนี้ย G บวกนะครับ นี่ ให้เราต่อตรงไปตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างหลังเนี่ย เป็นB ลบ นะครับ B ลบ ต่อออกมาข้างหลังนะครับ นี่คือ B ลบนะครับ ต่อเข้ากับสายสีดำแบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นหัว driver ซื้อจากร้านมานะ มันจะมีหัวแบบนี้แถมมาให้ พร้อมกับ driver นะครับ ทีนี้เรามาต่อ driver นะครับ driver เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้มานะครับ เนี่ย เป็นแค่นี้มา ไอ้ตรงที่มันไม่มีหัวแบบเนี้ย ตรงเนี่ยแบบเนี้ย ตรงหัว เนี่ยคือเส้นไฟบ้านนะครับ แปลงออกมาเป็น ไฟที่เราจะใช้กับหลอดนะครับ แล้วผมก็จะต่อ สายแบบนี้พร้อมกับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงของพัดลมนะครับ พัดลมที่เราจะใช้เป่าความร้อนออกเองนะครับ ต่อเข้ามาแบบนี้ นะครับ บวกลบ แดงคือบวก น้ำเงินคือลบ แต่ไฟบ้านมันไม่มีบวกลบหรอกครับ มันมีแค่ ลายกับนิวตันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบ driver กันเลยนะครับ เราก็จะใช้กาวร้อนนะครับ นี่นะครับ ยิงลงไปนะครับ ยิงลงไปเลย จากนั้น เราก็จะเอาใส่เข้าไปนะ กะดีๆนะครับ ผมจะไว้ตรงข้างๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลมมันจะได้ออกตรงนี้ ลมร้อนมันจะพัดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเอาเนี่ย ลองแผ่นตรงเนี้ย คว่ำตรงเนี้ย หาอะไรมาลองนะครับ หลอดมันเป็นหน้านิ่มนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุบมันเสียหายนะครับ มันไม่ได้แข็งเนาะ มันไม่ได้แข็งเหมือนหลอดเดี่ยวนะครับ หลอดเดี่ยวมันจะเป็นกระจก เป็นแก้วนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นพลาสติก เป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับ มันไม่ได้แข็งนะ ต้องระวัง เราติด ไอ้ driver เสร็จแล้ว เราก็ เสียบครับ แค่นี้คือเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือต่อพัดลมหรือใครจะไม่ต่อพัดลมแล้วก็เอาไปเสียบฟักเสียบปลั๊กลอง ทดสอบไฟก็ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะ แต่ผมแนะนำให้มีพัดลมนะครับถ้าไม่มีพัดลมเนี่ยรางมันจะร้อนนะครับแล้วก็หลอดมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เหมือนเดิมครับใช้ กาวร้อนนะครับ กาวนะครับจะใช้กาวสองหน้าก็ได้ครับแล้วแต่เรานะ แต่ผมใช้ตัวนี้นะครับ มันแกะออกง่ายดี เรียงกันแบบนี้นะครับ สายเนี่ยจริงๆมันจะเป็น แจ็คยาวๆมาให้นะครับแล้วก็ตัดแล้วก็ต่อสายพัดลมนะครับ ต่อบวกลบตามปกติเลยนะครับ พัดลมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นตัวเก่าผมนะ น่าจะเสียงดังอยู่ เสียงมันดัง ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่นะครับ ก็ใช้ตัวเก่าไปก่อน เราจะเอาไอ้สัญลักษณ์เนี่ยหันเข้าหาโคมนะครับแล้วก็เอาไอ้เนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผม แผนกล้องก่อน นี่เนาะ เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับหันเข้านะครับ มันจะวางเข้ากับรางโคมพอดีนะครับ ถ้าเป็นพัดลมใหม่มันจะไม่มีเสียงนะครับแต่นี่มันเป็นตัวเก่าเนาะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพัดลมตัวนี้ มันนานละ ทีนี้เราก็มาต่อสาย บวกลบนะครับ โอเคหลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ มาทดลองก็ค่อยๆยกนะครับหลอดหน้าหลอดมันบางเนาะ เราก็ต่อเลยนะ เส้นสีแดงก็เส้นสีแดงให้ดูตามสายพวกนี้ ออกแล้วนะครับ พัดลมเสียงดังจริงด้วย นี่ก็คือไฟที่เรา ทำติดออกทุกดวงแล้วนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ ทำหลอด WRGB นะครับ ปิดไฟก่อนลมเสียงดัง แค่นี้เองนะครับ ทีนี้เราก็เอา ฝาครับ มาปิดครับ ปิดนะก่อนจะปิดนะครับเราต้องเก็บตรงเนี้ยตรงที่เราต่อพัดลมนะครับ เนี่ย เก็บให้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวไฟดูดนะครับแล้วเวลามันแตะโดนโคมเนี่ย หรือมันแตะกันเนี่ยมันจะช็อตนะครับ ต้องปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มัน มีสายไฟแตะนะครับ เอาเทปพันสายไฟติดให้เรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เสร็จตกจากตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะ โอเคอันนี้ก็เป็นโคมที่ เพิ่งทำเสร็จไปนะครับอันนี้ผมหาเจอแล้ว ก็จะมาวัดให้ดูนะครับ ว่า ความเย็นเนี่ยมันเท่าไหร่นะอันนี้เปิดมา จะ8 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะ นี่นะครับ37 38นะครับตรงใกล้พัดลมนะ35นะครับไม่ร้อนเลยนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่พัดลมเสียนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับตัวนี้พัดลมเสียนะไอ้ที่เราทำพัดลมมันเสียดังเสียงดัง มันเสียนะครับ ยิงให้ดูนะครับ38นะครับตัวที่ไม่มีพัดลม40นะครับเนี่ย45ครับเดี๋ยวไปดูอีกทีตรงที่มีพัดลม ผมวัดกันให้เห็นจะๆเลยนะครับ สเปคเดียวกันนะตรงนี้มีพัดลม37ตรงกลาง36ใกล้พัดลมก็จะเย็นหน่อย35นะครับประมาณนี้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิที่ได้นะครับ อันนี้คือตู้แสงที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้มันสีเข้ากับตากัน โอเคนี่ สีแสงก็จะได้ประมาณนี้นะ สีของต้นไม้ อันนี้ผมก็เพิ่งตัดไปนะครับ โอเคครับ